ดูของฟรีครับผมนี่โอ้โหเต็มไปหมดนะครับมีทั้งรูปพื้นหลังกล่องศพนะครับผมอ่าตาประจำกิจกรรมนะครับกล่อง skin ปืนนะครับแล้วก็ชุดฟรีๆทั้งหมดเจ็ดชุดเลยนะครับ ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับ gm ได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับของฟรีนะครับกิจกรรม Free Fire X กับ BTS นั่นเองนะครับตอนนี้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกิจกรรมสายฟรีอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับบอกเลยว่าของฟรีเยอะมากนะครับตอนนี้เข้าเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวแบบเต็มระบบเลยนะครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับช่วงสี่โมงที่ผ่านมานั่นเองนะครับมาก่อนจะรับชมที่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพี่กันด้วยนะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับกิจกรรมเนี่ยก็จะมาในส่วนตัวนี้ปฏิทินตรงนี้เลยนะครับ Assassin's Creed ก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับผมนี่ Overview นะครับ BTS นะครับผมทับหนึ่งนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับมาเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับแบนเนอร์ของฟรีนะครับควงศิลปินนะครับฟินไอเทมฟรีนั่นเองนะครับตอนนี้ประกาศในส่วนตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะอัปเดตเข้ามาในส่วน patch หน้านั่นเองนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเลยนะครับกิจกรรมพิเศษนะครับผมก็คือกิจกรรม BTS นั่นเองนะครับกาดแฟนตัวยงนะครับดูของฟรีครับผมนี่โอ้โหเต็มไปหมดนะครับมีทั้งรูปพื้นหลังกล่องศพนะครับผมอ่าตาประจำกิจกรรมนะครับกล่อง skin ปืนนะครับแล้วก็ชุดฟรีๆทั้งหมดเจ็ดชุดเลยนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเลยสำหรับชุดฟรีนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับนี่ตามเพื่อนกลับมาลุ้นรับเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรกลับมาอีกแล้วนะครับบอกเลยว่าเตรียมรหัสไก่ไปได้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่วันวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนะครับแล้วก็จะมีตั๋วนะครับวันที่สองเมษายนนะครับมี skin รถวันที่สี่นะครับผมแล้วก็จะมี skin คู่หูนะครับผมนี่เลยเล่นครบหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีรับฟรี skin คู่หูนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวพี่พามาดูว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขออธิบายในส่วนแบนเนอร์ก่อนนะครับแล้วก็วันที่แปดนะครับคว้า Booyah ไปกับ บังทันนะครับบังทันนะครับ รับตั๋วนั่นเองนะครับแล้วก็เก้าเมษายน login ฟินชิงบอร์ดนั่นเองนะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่ง BTS ท้าเล่นใส่ชุดก็จะเป็นกระเป๋าตัวนี้เลยนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูกันทีละอย่างดีกว่าว่า ในแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับของฟรีทั้งหมดนี้นะครับย้ำว่าทั้งหมดนี้ในแบนเนอร์นี้เนี่ยก็คือฟรีทั้งหมดเลยนะครับกิจกรรมใหญ่จะเปิดวันที่เก้านะครับตามแบนเนอร์หลักนะครับเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยนี่วันที่เก้าเมษายนนะครับแต่ว่ากิจกรรมจะเริ่มวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมนั่นเองนะครับไปเราไปดูกันดีกว่านะครับผมสำหรับ วิดีโอรีวิวแต่ละอย่างนั่นเองนะครับเรามาดูอย่างแรกกันดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์นะครับสำหรับภาพในเกมนะครับภาพในเกมเวลาเราเข้าเกมเนี่ยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่มีทั้งหมดเจ็ดชุดด้วยกันนะครับเจ็ดชุดด้วยกันสำหรับชุดฟรีนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผมแล้วก็ เรามาดูในส่วนอย่างแรกกันดีกว่านะครับสำหรับ skin มอไซค์เท่ๆนะครับบอกเลยว่าเท่จัดๆดู เออไม่มีเอฟเฟกต์นะครับแต่ว่า ตรงล้อเนี่ยก็จะมีแบบอัปเดตใหม่นะครับดูอย่างเท่ดูโอ้โหเอาดูใหม่อีกรอบนะครับผมนี่ skin มอไซค์อย่างเท่อย่างแจ่มนะครับผมนี่เห็นไง โอ้โหโคตรเท่นะครับผมเลยเรียบร้อยนะสำหรับอย่างแรกมอไซค์เนี่ยก็คือจะ อยู่ตรงไหนมอไซค์จะอัปเดตเข้ามาวันที่สี่นะครับคือ login รายวันนะครับพิชิตฝันไอดอลนั่นเองนะครับ login ครบเจ็ดวันกับ BTS นั่นเองนะครับก็จะได้รับของฟรีทั้งหมดนี้ไปเลยรวมถึงเสื้อด้วยนะครับชุดนะครับผมนะสำหรับชุดด้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นกล่องศพนะครับผมนี่เลยกล่องศพเห็นไหมโอ้ยกล่องศพอะไรจะเท่ขนาดนี้เฮ้ย กล่องศพเป็นหุ่นใส่เสื้อด้วยดูดิเฮ้ยแปลกตาดีว่ะดูดินะครับผมอันนี้เป็นกล่องศพทำไมพี่ถึงรู้นะครับมันมีอ่าสัญลักษณ์ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็คือเป็นกล่องศพนั่นเองนะครับนี่โอ้โหเท่จัดๆนะครับกล่องศพจะอัปเดตเข้ามาวันที่ยี่สิบห้านะครับเห็นไหมนี่ยี่สิบห้ามีนาคมนะครับอยู่ในส่วนกิจกรรมพิเศษนั่นเองนะครับผมเนาะประมาณนี้สำหรับกล่องศพนั่นเองมีเอฟเฟกต์ด้วยอย่างเท่นะครับผมประมาณนี้แล้วก็สำหรับนี่ airboard นะครับผมโอ้โหอย่างเท่ดูเอฟเฟกต์ดิ โอ้โหโคตรเท่เอาดูใหม่อีกรอบนะครับผมสำหรับ airboard นะครับโอ้โหเท่จัดๆอือหือ น้ำกระจายเลยนะครับผม <laughs> ดู อย่างเท่นะครับผมประมาณนี้กิจกรรม airboard จะอัปเดตเข้ามาวันที่ไหนเอ่ยวันที่เก้าเมษายนนะครับ login ฟินชิงบอร์ดนั่นเองนะครับวันเดียวเท่านั้นสำหรับ airboard ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่นะครับผม แล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นชุดละนะครับทีนี้เรามาดูชุดกันบ้างนะครับชุดพี่ หาข้อมูลมาได้บางชุดนะครับบางชุดก็ยังไม่มานั่นเองนะครับพี่ก็เอามาให้ดูบางชุดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นชุดสีม่วงนะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับก็แยกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าส่วนด้วยกันนะครับนี่อย่างเท่ว่ะเสื้อโคตรเท่ดูดิมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับนี่ตรงแขนมีเอฟเฟกต์สีม่วงนะครับนี่กางเกงไม่มีเอฟเฟกต์นะ นะครับนี่อันนี้รองเท้านะครับผมโอ้โหอย่างเท่ อืมได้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 เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องนี่ประมาณนี้เออเท่ดีนะครับประมาณนี้เลยนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นกระเป๋านะครับกระเป๋าสีชมพูก็อยู่ในส่วนนี้เลยกิจกรรมวันที่เก้าเมษายน นะครับผมเป็นกระเป๋าสีชมพูสวยๆเลยนะครับผม อ่ะเรามาดูกันเลเวลหนึ่งนะครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับนี่เลเวลหนึ่ง อ่าโอ้ใหญ่อยู่นะเลเวลหนึ่งอ่ะดูดีนะครับเลเวลสองมีหัวใจละมีเพิ่มหัวใจมาตรงกลางแล้วนะครับนี่เลเวลสองนะ อ่าเลเวลสามเฮ้ย เอฟเฟกต์ทำไมเป็นสีส้มวะไม่เป็นสีชมพูเนาะน่าเท่นะครับผมเนี่ยดูเอฟเฟกต์ดิ เป็นสีส้มเฉยเป็นไฟเฉยนะครับผมเลเวลสามอ่ะดูดิ เนี่ย เลเวลสามเป็นเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ไฟนะครับผมโอ้โหน่าจะเป็นสีชมพูถ้าเป็นสีชมพูพี่ว่าสวยเลยนะครับนี่ดูดิ โอ้โหแต่ว่าก็ถือได้อยู่นะครับถือว่าโอเคได้อยู่นะครับสำหรับกระเป๋าฟรีนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็สำหรับ ชุดสีม่วงสีชมพูนะครับ BTS ก็จะอยู่ในส่วนกิจกรรมเอ่อวันไหนเอ่ยนี่เลยวันที่สี่นะครับเมษายนก็คือเป็นกิจกรรม login นั่นเองนะครับสำหรับชุดตัวนี้นี่เลยมาพี่พามาดูนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยเป็นไงเท่ปะ เออโคตรเท่นะครับนี่ เออได้อยู่นะ มีทั้งชายและหญิงนะครับสำหรับชุด BTS สีชมพูนั่นเองชมพูออกม่วงๆนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ ปิดท้ายนะครับด้วย skin คู่หูนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นกิจกรรมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีรับฟรี skin คู่หูนั่นเองวันที่หก เมษายนนั่นเองนะครับสำหรับ skin คู่หูพลังใบ <laughs> พลังใบนะครับผมนี่เลยนะครับผมนี่พลังใบมาเต็มนะครับผมโอ้โหใบอะไรวะเนี่ย ใบมะม่วงก็ร่วงได้นะครับผมนี่นะครับผมสำหรับ skin คู่หูนะครับผม นี่เป็นไง ย้ำว่าฟรีนะครับของฟรีทั้งหมดเลยนะครับที่พี่ที่พี่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะครับย้ำว่าของฟรีทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับผมก็คือเอาง่ายๆในแบนเนอร์นี้เนี่ยนะครับของฟรีทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skin รถ skin ชุดนะครับผมนะแล้วก็จะมีเอ่อยังไงอะ skin คู่หูนะครับ airboard กระเป๋าฟรีทั้งหมดเลยในแบนเนอร์ตัวนี้นะครับที่ก็คือ gm ประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้อยู่ในแบนเนอร์ตัวเกมแล้วนะครับผมนะก็คือจะอัปเดตมา patch หน้านั่นเองอัปเดต patch วันที่ยี่สิบสามนะครับหลังตู้โกหมดนั่นเองนะครับตู้โกรอยัลตรงนี้นะครับหลังตู้โกหมดก็คือ จะอัปเดต patch เข้ามานั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มารีวิวของฟรีกันยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ